สัทธัมมโจ สุปฏิปัตติคุณาธิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาปิโทอริยปุคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวารสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมะตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็น
ที่ตั้ง
แห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสหาสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขาสคาตาจาวิธาน จหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสหังนิยาเทมิ สรีรัญชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทัน จริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเชนะ วะไทยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆัง ธรรมานีนา ยังบุญยังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวง มี ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กาเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยใจ ก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคาณาตุอัจจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป